Collaboration Mister Donut และเลย์ SWOT เลย์ จุดแข็ง ทานได้ทุกที่ไม่เว้นเวลางาน มีหลายรสชาติให้เลือกสรร ผู้บริหารมีประสบการณ์ เป็นที่ยอมรับในระดับสากล เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีขายทั่วโลก เป็นบริษัทที่มั่นคงและน่าเชื่อถือ ตราสัญลักษณ์ใช้มานาน เป็นที่คุ้นเคยต่อผู้บริโภค มีหลายรสชาติ ราคาถูก จุดอ่อน เป็นมันฝรั่งทอดกรอบ อาจมีการแตกหักของอาหารในขณะพกพา โอกาส ผลิตภัณฑ์เป็นสินค้าที่ยอมรับในระดับสากล มีการจัดโปรโมชั่นของสินค้าอยู่ตลอดเวลา ผลิตภัณฑ์และองค์กรมีความก้าวหน้า วัตถุประสงค์ 1. เพื่อดึงดูดความสนใจและสร้างการรับรู้ถึงรสชาติที่โดดเด่นจากมันฝรั่งแท้ๆ 2. เพื่อต้องการให้ลองรสชาติที่หลากหลายให้เลือกจากเลย์ 3. เพื่อต้องการให้ทราบถึงรสชาติและความอร่อยของเลย์ที่มีไขมันน้อย อุปสรรค มีสินค้าและผลิตภัณฑ์ประเภทเดียวกันที่คล้ายกัน ด้านรสชาติและราคา สามารถทดแทนกันได้ มีผลิตภัณฑ์สามารถลอกเลียนแบบได้ง่าย ทำให้องค์กรต้องสร้างความแตกต่าง ปัญหาวัตถุดิบที่ปรับสูงขึ้น พฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป กลุ่มเป้าหมายหลัก หญิงและชายอายุ 10-27 ปี อยู่ทุกภูมิภาคทั่วประเทศ มีสถานะทางสังคมระดับปานกลางถึงระดับสูง อาชีพเป็นนักเรียนนักศึกษาและอาชีพต่างๆ หรือทุกอาชีพนั่นเอง กลยุทธ์ของเลย์ เลย์เป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุดภายใต้บริษัทเป๊ปซี่โก ที่ก่อตั้งขึ้นโดยการรวบรวมกิจการของเป๊ปซี่และฟรีโตเลย์ในปี 1965 ซึ่งเลย์เป็นขนมที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในทุกช่วงอายุ และมีผลิตภัณฑ์ขายทั่วทุกพื้นที่ สิ่งที่ทำให้เลย์สามารถขยายกิจการได้ทั่วโลกมีดังนี้ 1. การปรับตัวในตลาดต่างประเทศ เลย์ปรับตัวให้เข้ากับตลาดต่างประเทศ โดยการศึกษาหาข้อมูลในประเทศต่างๆ ที่ต้องการขยายกิจการ เพื่อขยายกิจการให้มีประสิทธิภาพและตัดสิ่งที่คิดว่าไม่คู่ควรออกไป เพิ่มสิ่งที่เหมาะสมกับประเทศต่างๆ เพื่อเข้ากับประเทศนั้นๆ 2. กลยุทธ์การตลาดระหว่างประเทศ กลยุทธ์ที่ช่วยให้เลย์ประสบความสำเร็จนั่นก็คือ การเจาะกลุ่มตลาดที่ชัดเจนคือกลุ่มวัยรุ่น ซึ่งมีการบริโภคขนมเป็นจำนวนมาก และยังไม่ลืมที่จะผลิตสินค้าให้เหมาะสมกับผู้ใหญ่และผู้ควบคุมแคลอรี่ เลย์สร้างแบรนด์ให้เป็นขนมที่สามารถรับประทานได้ในทุกช่วงอายุ มีรสชาติที่อร่อยและแปลกใหม่ ให้ลูกค้าได้เพลิดเพลินกับการรับประทานขนมขบเคี้ยว 3. มุ่งเน้นที่ความรู้สึกเพลิดเพลินของลูกค้า เลย์มีการเพิ่มรสชาติแปลกใหม่อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เข้ากับความต้องการของลูกค้า ผลิตรสชาติตามเทรนด์ต่างๆ สร้างความประทับใจให้กับลูกค้า และรักษามาตรฐานคุณภาพของผลิตภัณฑ์ให้สูงอยู่เสมอ SWOT มิสเตอร์โดนัท จุดแข็ง มีชื่อเสียงในเรื่องของคุณภาพโดนัทและคุณภาพเครื่องดื่ม มีโดนัทให้เลือกหลากหลายชนิดและรสชาติที่ต่างกัน เป็นแบรนด์ที่มีประวัติยาวนาน เป็นที่รู้จักกว้างขวางของผู้บริโภค ส่งผลให้ผู้บริโภคมีความเชื่อถือต่อสารที่ได้รับจากองค์กร จุดอ่อน ไม่มีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพของผู้บริโภค ทำให้ไม่สามารถตอบสนองความต้องการของกลุ่มผู้บริโภคที่รักสุขภาพได้ โอกาส มีการเข้าถึงผ่านการตลาดออนไลน์ที่มีประสิทธิภาพ สร้างโอกาสในการขาย มีการแจ้งโปรโมชั่นผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งยุคนี้สามารถเข้าถึงลูกค้าได้โดยตรงและง่ายมากขึ้น อุปสรรค มีความต้องการของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป มีคู่แข่งขันเพิ่มมากขึ้น ราคาของผลิตภัณฑ์ กลุ่มเป้าหมายหลัก กลุ่มนักเรียนและนักศึกษาวัยทำงาน อายุ 15-25 ปี มีไลฟ์สไตล์ที่ทันสมัย สนุกสนานชอบอยู่กับเพื่อนและเปิดรับสิ่งใหม่ๆ อีกทั้งยังมีเป้าหมายวงกว้างที่เป็นกลุ่มคนทั่วไปทุกเพศทุกวัย กลยุทธ์ของมิสเตอร์โดนัท 1. การโฆษณา Advertising มีการโฆษณาอย่างต่อเนื่องในสื่อโทรทัศน์ โดยมีการฉายโฆษณาทางช่องทางฟรีทีวี ท้องถิ่น เพื่อกระตุ้นความต้องการการซื้อ 2. อินโฟกราฟิก เพื่อสื่อสิ่งแคมเปญที่ต้องการประชาสัมพันธ์ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์ก ในการโฆษณามีลูกเล่น เพื่อสื่อถึงองค์กรโดยเฉพาะการนำสิ่งที่เป็นกระแส หรือเป็นที่นิยมในขณะนั้น มาใช้ในการผลิตโดนัท เพื่อทำให้โดนัทมีความสนใจและน่าซื้อมากขึ้น 3. การส่งเสริมการขาย Sales Promotion ทางมิสเตอร์โดนัทมีการทำ sales promotion มากมาย ทั้งลดแลกแจกแถม เพื่อกระตุ้นยอดขายของทางร้าน และกระตุ้นให้ลูกค้าเกิดการซื้อมากขึ้น การทำ collaboration ของมิสเตอร์โดนัทและเลย์ สินค้าใหม่คือโดนัทไส้เลย์ โดยนำเลย์ไปบดแล้วยัดไส้ในโดนัทพอนเดอริงและเคลือบน้ำตาลเกส และท็อปปิ้งด้วยหน้าเลย์ถั่วลิสงอบคุณภาพดี ซึ่งพอนเดอริงนุ่ม หนึบ หอมอร่อย เอกลักษณ์เฉพาะ บวกกับเลย์ที่มีหลากหลายรสชาติและกรอบ มีขายเฉพาะในร้านของมิสเตอร์ เป็นรุ่น limited ขายแค่ช่วงเวลานั้นๆ หมดแล้วหมดเลย ทำให้เกิด demand มากขึ้นและเพิ่มยอดขายมากขึ้น คีย์เมสเสจ เพราะความอร่อยต้องเข้ากันได้